ฮ่ามาแล้ว
พ่อคะ บ้านเรานี่ยังมีน้ำปลาอยู่หรือเปล่าคะ
น้ำปลาหมดงั้นเดี๋ยวพ่อออกไปซื้อให้
พ่อนั่งเลยนะ ทำไมพ่อต้องทำทุกอย่างด้วยอะ พี่สะใภ้เขาก็มีมือมีเท้า ทำไมไม่ทำเอง ตั้งแต่ที่ฉันเข้าบ้านมาเนี่ยนะฉันก็เห็นพ่อทำอยู่คนเดียวไม่เห็นพี่ทำอะไรเลย ไม่รู้สึกผิดบ้างเหรอ
เอ้ากลับมาเหรอ
กลับมาละ แล้วพ่ออะ
ในครัว
พ่อกลับมาแล้วนะ
จ้าลูก
นี่พี่ ลูกพลับมันแพงมากนะ แล้วฉันก็ซื้อมาให้พ่อด้วยอ่ะ ทำไมถึงไม่มีความเกรงใจเลย หรือว่าที่บ้านไม่สอนเรื่องมารยาท แล้วดูพ่อสิทำกับข้าวในครัว ร้อนจะตาย ประตูก็ไม่ยอมเปิด เพราะว่ากลัวว่าควันเนี่ย มันจะออกมา แล้วพี่จะทำอะไร นั่งตากแอร์สบายใจเฉิบเลย ถ้าพี่คอยช่วยเหลือพ่อบ้างเนี่ยพ่อก็คงไม่เหนื่อยแบบนี้หรอก ครอบครัวฉันน่ะขอพี่มาเป็นสะใภ้แต่พี่กลับทำตัวเป็นแขก แถมไม่พอ เป็นแขกที่ไม่มีความเกรงใจด้วย ไม่ทำอะไรสักอย่าง แต่อยากได้นั่นได้นี่
น้องสาวคุณว่าฉันขนาดเนี้ย ไม่คิดจะปกป้องฉันหน่อย
น้องสาวผมก็พูดถูกแล้วนี่ พ่อผมทำงานหนักจะตาย ก็ช่วยๆท่านบ้างสิ
พี่สะใภ้แกแค่อยากได้น้ำปลาเนี่ยจะอะไรกันนักกันหนาฮะ
แต่เขาก็ควรช่วยเหลือพ่อบ้างนะพ่อทำคนเดียวก็เหนื่อยตาย
พวกเธอสองคนนี่กตัญญูกันจังเลยนะ เวลาซื้ออะไรมา ก็ไม่เคยแบ่งไว้ให้พ่อกินบ้าง พ่อเหนื่อยมากขนาดเนี้ย ลูกสาวทั้งคนยังไม่ช่วยทำอะไรเลย ลูกชายก็เหมือนกัน งานบ้านทั้งหมดเนี่ย พ่อก็เป็นคนทำคนเดียว แล้วก็ทำแบบนี้มาเป็นสิบสิบปี จนพวกเธอโตได้ขนาดเนี้ย พวกเธอยังไม่เคยรู้เลย ว่าพ่อต้องเหนื่อยขนาดไหน แต่พอฉันแต่งงานแล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังเนี้ย ฉันก็รับรู้เลยทันที ว่าพ่อเขาเหนื่อยมาก ทีนี้ก็รู้แล้วใช่ไหม ว่าพ่อต้องเหนื่อยขนาดไหน พวกเธอสองคนต้องขอบใจฉันนะ ที่ทำให้ได้รู้ได้เห็น ต่อจากนี้ไปอ่ะก็หัดช่วยพ่อทำงานบ้านซะบ้างนะ
พวกแกสองคนทำไมต้องว่าหวานเขาด้วยอะ ก็พวกแกสองคนเนี่ยมัวแต่ทำงานยุ่ง ก็มีแต่หวานนี่แหละที่คอยดูแลพ่อ ซื้อของให้พ่อ ช่วยพ่อทำงานบ้าน จริงๆวันนี้เขาก็จะช่วยแหละ แต่พ่อเห็นเขาท้องแก่ก็เลยให้เขาพัก หวาน จะทำอะไรน่ะ
ก็ ปอกลูกพลับไงคะพ่อ
เอาไว้นั่นแหละเดี๋ยวพ่อปอกเองท้องแก่ใกล้คลอดเงี้ยไปพักไป
ไม่เป็นไรเลยค่ะ ปอกแค่นิดเดียวเองอะ
พ่อบอกให้ไปพักไงเดี๋ยวพ่อทำเอง
หนูขอลูกเดียวก็ได้ค่ะพ่อ
ลูกเดียวนะ เดี๋ยวที่เหลือพ่อปอก พวกแกสองคนน่ะ กลับเข้าบ้านมาก็มัวแต่เล่นโทรศัพท์ มีใครคิดจะช่วยพ่อมั้งไหม
พ่อครับ ผมผิดเองอ่ะ เดี๋ยวต่อไปเนี้ย ผมจะช่วยพ่อนะครับ
ดี
งานบ้านก็เป็นงานของทุกคน ไม่เกี่ยวว่าใครจะทำมากหรือทำน้อย แต่มันคือหน้าที่ ที่ทุกคนต้องช่วยเหลือกัน ใครทำเสียบรรยากาศ ก็ลุกออกไปซะ คุณคะ ซื้อน้ำปลาให้ฉันหน่อยสิ
อ๋อ ได้ครับ
กินข้าวกันค่ะพ่อ
จ้ะ
อันนี้อร่อยนะคะ
ใจจ้ะ